สวัสดีกันด้วยนะครับเอ่อวันนี้เนี่ยอยู่ที่กับ Minecraft Pocket Edition นะ บิวเก้านะ ก็ออกมาแล้วก็ แม่งเซ็งกว่าเดิมอีกนะฮะ ปุ่มเล็กลงนะฮะ <laughs> แต่ก็ดีดีดีชอบนะฮะ แต่ถ้ามันเล็กจิ๋วไปกว่านี้นะ ผมไม่เล่นต่อเลย โอเคฮะ เดี๋ยวซึ่ง เขาซ่อมบั๊กอะไรเหมือนกันบ้างนะ ไปดูกัน แล้วก็มีการบวกเรื่อง บั๊กฝนนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะฮะ เอ่อ ไม่ได้ คือแบบ เรื่องบั๊กเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับบั๊กฝนใช่ไหม เออ เป็นเรื่องบั๊กฝน เฮีย ใส่ตารางยาว อู้ ของชอบเรา นะ โอเค ก็ เนี่ย กดได้ด้วย <laughs> ดีดีดีเยี่ยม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  แต่ก็มีแหลกหน่อยเพราะว่า อืม นะ ก็เนี่ยวันนี้เรา เออ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันซ่อมบั๊กตรงว่าเวลาฝนตกเนี่ย คือเวลาฝนตกจะเวลาเข้าเขตไบโอมหิมะมันจะไม่เป็นฝนแล้ว นี้มันจะเป็นหิมะลงมากระหน่ำเลยนะ แล้วก็ สโนว์แมนหายไปไหนเนี่ยแป๊บนึง ขอหาแป๊บ ถ้าเจอหิมะกันก็สามารถตามแกได้นะ เฮ้ยฉันได้ยินเสียงผิดปกติ อืม โอ้โห ตกใจนึกว่าเสียงแม่งกลับมาเหมือนเดิม นะ ผมไม่ชอบเสียง เอ่อ อ่า เนี่ยเขาเดินเนี่ย ก็จะมีหิมะสั้น ตามหิมะได้ละนะฮะ นะครับ ก็ กลับบ้านก่อนแบบนึง นะเอ้ย เออ วิวเก้าน่าเริ่มน่าสนใจเรื่องนี้ละ อ่า นี่ ใครอยากได้ซีดนี้ก็เอาไปเลย สองห้าสี่สาม นะฮะ เฮ้ย แกมันเข้าไปก่อนวะ ทำไมมันหันเร็วผิดปกติ เออ เอา แลกของไม่ได้ แล้วข้อลูกเลยวะ ก็ไม่ได้ เพราะแกมันเป็นไอหัวล้าน นะ โอเค เดี๋ยว ซึ่งเนี่ย ไปดูในโหมดครีเอทีฟกัน คือที่ผมบอกข้อเสียเนี่ย ในเรื่องโหมดครีเอทีฟคืออะไรนะฮะเอียตัวโคตรเล็กไอ้ยะ แต่ปุ่มแบบนี้ก็ดีนะ เออ กุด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 นะฮะ แต่ว่าในครีเอทีฟเนี่ย แม่งเอ้ย ครีเอทีฟเรื่องเลย นะฮะ โอ้โห เล็กลงจริงด้วย แต่เล็กลงภาพสวยดีนะ นะนี้เพิ่งตื่นเสียงก็เลยอย่างนี้ โอเค ไปแนวมาเวิร์ ฝนตก ฝนตกซวยชิบเป๋ง นี่ก็อัดคลิปไป แม่งก็หยุดไม่ได้หาอะไรก็ไม่รู้ นะสอสร้าง บ้านหลังใหม่ดีกว่าหลังนี้มันก็ คือสวยในภายในแต่ภายนอกดูทุเรศนะฮะ จริงฮะยี่สิบบล็อกคูณสิบมันยังไงไม่รู้แฮะ นะ ไม่ได้เรื่องเลย เนี่ย โอเคนะก็ เดี๋ยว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 เอ้า ไอ้เหี้ยกดผิดเลย ปกติ option มันจะอยู่อย่างนี้นะของผมอะ โอ้โหทำไมของคนอื่นมันมีห้าวะ เออช่างมัน <laughs> อย่าเรื่องมากเหอะ น่าสนใจเรื่องหนึ่งอะ เรื่องว่า เดี๋ยว น่าสนใจเรื่องหนึ่งตรงอ๋อ ไอ้คำสั่ง นะ คำสั่งใช่คำสั่ง ใช่แล้วคำสั่ง นะจ๊ะ slash game mode นี่ game mode เอ้ย game mode ศูนย์ดิ เอ้าไม่มีประมาณ game mode ไม่มี กรรมอ่าส่วนเรื่องแย่เข้ามาเนี่ย เนี่ยฮะสองอันนี้มันโกงไม่ได้แล้วนะฮะ นะ แต่มาดูซิว่าจะซ่อมบั๊กเสียงตอนเวลามันวางมันในคอมเปล่า โอ้ของในคอมวางดังเป้งเลยเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะฮะ สัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูซื้อ อาร์ พี จี ยิงใส่หานอนแม่งเลย ยิงแต่บริษัทบึ้มเลย เว้ยบ้าผมไปไม่ได้หรอกนะป่านเครื่องบินร่วงก่อน <laughs> น้ำมันหมดกลางทาง เพราะว่ามันประเทศอะไร นะเดซิเดนอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วเพราะว่าผม จำชื่อประเทศนี้ไม่ค่อยได้นะไม่ได้ท่องนะ ก็ไม่ค่อยรู้แหละ เดซิเดนอะไรสักอย่างนึงอะนะ นะก็แม่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็เนี่ยวันนี้ก็แคทน่าจะ แค่นี้หรืออีกนะไม่รู้ดิต้องดูก่อนอาการมันก็ มีหวัดอยู่นะก็วานนี้โรงเรียนก็ไม่ได้ไปนะฮะ ก็แม่งก็เลยไม่สบายไป นะฮะก็ อาการเวียนหัวมาถึงตั้งแต่วันพฤหัสละอ่ะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย